สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาข้อมูลในเรื่องของของขวัญปีใหม่ โดยรัฐบาลเนี่ยเขาได้มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับในการมอบของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลให้กับประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านต่างๆนะครับ ทั้งในเรื่องของการลดค่าครองชีพ การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ ในมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับ ผู้เสียภาษีสามารถที่จะนำรายจ่ายการซื้อสินค้า หรือบริการเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้ตามจริง สูงสุด สามหมื่น บาทนะครับ สูงสุดถึง สามหมื่น บาท เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับมาตรการช็อปดีมีคืน มาตรการต่อมา โครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับ เขาคาดว่าจะเริ่มในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ต่อมาขยายเวลาใช้สิทธิ์ทัวร์เที่ยวไทย และก็เพิ่มจำนวนห้องพักเราเที่ยวด้วยกัน สอง ล้านห้อง ไปจนถึง สามสิบ เมษายนปี หกห้า นะครับ มาตรการต่อมาโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน New Year Grand Sale สองพันยี่สิบสอง เป็นเรื่องของการลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงสุด แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกห้า นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ มาตรการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกห้า นะครับ คงราคาก๊าซ เอ็น จี วี ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัม ไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมานะครับ คงราคาก๊าซ แอล พี จี ที่ สามร้อยสิบแปด บาทต่อถัง ถังละ สิบห้า กิโล ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกห้า มาตรการต่อมาแจกคูปองส่วนลด ในการซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ ห้า สินค้าชุมชนที่พักที่เขื่อนการไฟฟ้าฝ่ายผลิต รวมกว่า ห้าหมื่น สิทธิ์นะครับ มาตรการต่อมามาตรการยกเว้นค่าผ่านทางหลวงพิเศษ หมายเลข เจ็ด และ เก้า ทางพิเศษบูรพาวิถี กาญจนาภิเษก เฉลิมมหานครศรีรัตน์ อุดรรัตยา อุดรรัตยานะครับ เริ่ม สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ไปจนถึง สาม มกราคม หกห้า ต่อมามาตรการลดค่าผ่านทาง ทางพิเศษฉลองรัฐ สิบ บาท สำหรับรถทุกประเภทตลอดปี สองพันห้าร้ หกสิบห้า ต่อมามาตรการลดค่าโดยสาร ลดบขส สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้จองตั๋วผ่านแอปพลิเคชัน e-Ticketing และเว็บไซต์ ที่เดินทางตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมปี หกสี่ ไปจนถึง ยี่สิบ มกราคมปี หกห้า นะครับ มาตรการต่อมายกเว้นค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แห่ง ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ไปจนถึง หนึ่ง มกราคม หกห้า มาตรการต่อมานะครับ เข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั่วประเทศในวันสำคัญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เขายกเว้นค่าบริการนะครับ ลดค่าจดทะเบียนการโอนและจำนองอสังหาริมทรัพย์เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า ในราคาซื้อขายและราคาประเมินไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับ ต่อมาสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สองร้อยห้าสิบสาม แห่ง ลดอัตราดอกเบี้ยให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย ลดค่าติดตั้งประปาใหม่สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ติดตั้งใหม่นะครับ ในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี หกห้า ต่อมามอบกรมธรรม์คุ้มครองสำหรับรถจักรยานยนต์ฟรี หนึ่งหมื่น ฉบับที่เว็บไซต์ พรบ พรบลุกทั่วไทย ดอทคอม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่เป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจลดค่าครองชีพ และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ